สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 23 นะครับผม 23 นะครับ เดือน 6 ปี 67 นะครับผม กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4หน่อยนะครับผม เมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สูตรเกือบหลุดนะครับ เมื่อวานยังดีมี 0550 เข้ามาช่วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ทำคลิปช่วงบ่ายๆนะครับ ก็กลับจากไร่ครับเชฟหนุ่มก็รีบกลับมาทำคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผม ก็ไปแบบเร็วๆไม่ได้สรุปผลให้นะครับ เพราะถ้าสรุปผลด้วยมันจะใช้เวลานานนะครับ วันนี้เด่นที่0นะครับผม 2 7 แล้วก็ 8 นะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่วันนี้วิ่งลูดที่ 7 นะครับผม 02 นะครับผม 03 นะครับ 04 แล้วก็ 05 นะครับ 24 นะครับผม 25 26 แล้วก็ 27 นะครับผม 76 นะครับ 78 79 แล้วก็ 70 นะครับผม 80 81 82 แล้วก็ 89 นะครับผม คู่เบิ้ลก็จะเป็น 00 นะครับ 22 เฮ้ย 22 77 แล้วก็ 88 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม 7 8 0 7 อันนี้เน้น 7 7 0 7 2 0 แล้วก็ 7 0 0 นะครับ มันจะเบิ้ลหลังว่า 700 หรือเปล่าวันนี้ ลองดูนะครับ มีอยู่ประมาณนี้ เทพหนุ่มชอบเลขเบิ้ลวันนี้ ไม่รู้ว่าเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลัง แต่ต้องมีเบิ้ลให้เห็นนะครับผม ชุดพิเศษจัดเป็น1ชุดครับวันนี้ ชุดนี้นะครับผม 7 7 7 ครับวันนี้วิ่งลูกที่ 7 นะครับผม วันนี้7กับ0 7กับ0นะครับวันนี้ 02 27 76 70ก็สวย แล้วก็80 780นะครับผมกับ770คู่เบื้อนก็77นะครับผม ครับมีประมาณนี้ฝาก FC กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม ชุดพิเศษก็ ตอง7นะครับตองไม่มานานแล้ว ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ